เจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ฟังทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนผู้ฟังอีกเช่นเคย ในรายการปาฐกถาธรรมซึ่งในวันนี้ จะได้กล่าวถึงเรื่องวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลของสหประชาชาติและเป็นวันสันติสุขแห่งโลก วันวิสาขบูชาหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ คือ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เนื่องในมหามงคลสมัยคล้ายวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ ในปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ องค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้วันวิสาขบูชานี้เป็นวันสำคัญสากล คือเป็นวันสำคัญแห่งโลก และถ้าจะกล่าวว่าเป็นวันสันติสุขแห่งโลกด้วยก็ไม่ผิด เพราะวันวิสาขบูชานี้เป็นวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันชาวโลกมีได้ด้วยยากนั้น ก็ได้เสด็จอุบัติขึ้นแล้วในโลก ได้ตรัสรู้พระอริยสัจธรรม นำให้ถึงความสันติสุขแห่งชีวิต มาให้แก่ชาวโลก เพราะเหตุนี้องค์การสหประชาชาติจึงได้มีมติและประกาศให้วันวิสาขบูชานี้เป็นวันสำคัญสากล คือเป็นวันสำคัญแห่งโลก และอาตมาภาพก็ขอกล่าวเสริมอีกว่าเป็นวันสันติสุขแห่งโลกด้วย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า กิจโฉพุทธานมุปปาโท แปลความว่าความอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าเป็นการยาก หมายความว่า กว่าที่จะมีพระพุทธเจ้า เสด็จอุบัติขึ้นในโลกสักองค์หนึ่งนั้นเป็นการยากมาก ดังเช่นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคดมของเรานี้ ก่อนแต่จะได้บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้พระอริยสัจสี่ เมื่อ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ปีที่ผ่านมานี้นั้น ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ คือเป็นสัตว์ผู้เที่ยงต่อการตรัสรู้ในการข้างหน้านั้น ก็ได้บำเพ็ญพุทธการกธรรม คือคุณธรรมที่จะนำให้ถึงความตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า โดยการบำเพ็ญคุณความดีอย่างยิ่งยวดจนแก่กล้าเป็นบารมี คือทานบารมีหนึ่งศีลบารมีหนึ่งเนกขัมมะบารมีหนึ่งปัญญาบารมีหนึ่ง วิริยะบารมีหนึ่งขันติบารมีหนึ่งสัจจะบารมีหนึ่งอธิษฐานบารมีหนึ่งเมตตาบารมีหนึ่งและอุเบกขาบารมีอีกหนึ่ง และการบำเพ็ญ บุญบารมีนั้น เมื่อแก่กล้ายิ่งขึ้น ไปก็จะเป็นอุปบารมีและปรมัตถบารมีจนเต็มส่วนแล้วทั้งสิบประการ รวมเป็นบารมีสามสิบทัศ เป็นระยะเวลาถึงสี่อสงไขยกับแสนกัป ได้ฟังธรรมในสำนักพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆมาแล้ว เริ่มตั้งแต่พุทธกาลแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีปังกร จนถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสปะ และได้รับพุทธพยากรณ์จากสำนักพระพุทธเจ้าทั้งยี่สิบสี่พระองค์นั้นแล้วว่า พระโพธิสัตว์เจ้านี้ จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในกาลข้างหน้า ต่อจากพุทธกาลสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสปะ กล่าวถึงการบำเพ็ญ คุณความดีอย่างยิ่งยวด จนแก่กล้าเป็นบารมีอุปบารมีและเป็นปรมัตถบารมีของพระโพธิสัตว์เจ้าแต่ละพระองค์นั้น จะขอยกตัวอย่างการเสียสละหรือการบริจาคทาน ด้วยทรัพย์สิ่งของที่ตนมี พอกินพอใช้อยู่หรือที่เหลือกินเหลือใช้ ที่เสมอกับที่เราเคยกินเคยใช้อยู่เพื่อช่วยอนุเคราะห์หรือสงเคราะห์ผู้อื่นชื่อว่าเป็นทานกุศล คือเป็นบุญกุศลคุณความดีด้วยการบริจาคทาน แต่ถ้าผู้ให้หรือผู้บริจาคนั้นกล้าเสียสละมากขึ้น แม้ของที่ดีกว่าที่ตนเคยบริโภคใช้สอยอยู่โดยปกติ หรือของที่ตนรักและหวงแหนก็เสียสละได้ นี้จัดเป็นทานบารมี เมื่อความเสียสละนั้นแก่กล้าถึงยินดีเสียสละเลือดเนื้อเพื่อช่วยชีวิตผู้อื่นได้เป็นต้น นี้จัดเป็นทานอุปบารมี และเมื่อความเสียสละนั้นแก่กล้าถึงยินดีเสียสละแม้ชีวิตตนหรือแม้บุตรภรรยาผู้ที่ตนรักดังดวงใจ ก็บริจาคให้ได้นี้จัดเป็นทานปรมัตถบารมีดังนี้เป็นต้น พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายต่างได้บำเพ็ญพุทธการกธรรมคือคุณธรรมที่จะให้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้ด้วยกันทุกพระองค์ แต่ต่างกันด้วยระยะเวลาของการบำเพ็ญบุญบารมีดังกล่าว ดังเช่นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคดมของเราพระองค์นี้ ก็ได้บำเพ็ญบารมีโดยความเป็นพระปัญญาธิกะโพธิสัตว์ คือพระโพธิสัตว์ผู้ยิ่งด้วยปัญญา กล่าวคือมีปัญญากล้าแข็ง ได้บำเพ็ญบารมีมาแล้วเป็นระยะเวลาถึงสิ่งสี่อสงไขยกับแสนกัป ส่วนพระสัทธาธิกะโพธิสัตว์ คือพระโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญบารมียิ่งด้วยศรัทธา คือมีปัญญาปานกลาง แต่ศรัทธาแก่กล้านั้น ต้องบำเพ็ญบารมีนานถึงแปดอสงไขยกับแสนกัป จึงจะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระวิริยาติกะโพธิสัตว์คือพระโพธิสัตว์ผู้ยิ่งด้วยความเพียร คือมีศรัทธาและมีปัญญาปานกลางแต่มีความเพียรกล้าแข็งนั้นต้องบำเพ็ญบารมีนานถึงสิบหกอสงไขยกับแสนกัป จึงจักได้บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตัวอย่างเช่นพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ ผู้ที่จะบรรลุความเป็นพระพุทธเจ้าในกาลข้างหน้า ต่อจาก การสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคดมของเราพระองค์นี้ ได้บำเพ็ญบารมีมาแล้วสิบหกอสงไขยกับแสนกัป ความอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าเป็นการยากด้วยประการฉนี้ แต่ก็นับว่าเป็นบุญเป็นโชคของชาวโลก ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคดมพระองค์นี้ก็ได้เสด็จอุบัติขึ้นแล้วในโลก ความอุบัติขึ้นของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น สมเด็จพระสังฆราชสาปุตสะเทวมหาเถระ ได้นิพนธ์ไว้ในหนังสือปฐมสมโพธิ ชำระโดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส มีข้อความตอนหนึ่งว่า แม้องค์พระตถาคตอังคีรสศากยมุนีโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ ซึ่งมีความปรากฏในโลกอันสัตว์ได้ด้วยยากดังนี้ พระองค์ก็ได้อุบัติบังเกิดขึ้นแล้วในโลก ด้วยรูปกายอุบัติและธรรมกายอุบัติทั้งสองประการ พร้อมด้วยอัจฉริยะอภูตธรรมตามธรรมดานิยมโดยพุทธธรรมดา ความบังเกิดขึ้นด้วยรูปกายนั้นจัดเป็นสอง คือโอกันติสมัยเมื่อหยั่งลงสู่พระครรภ์ และนิคมนสมัยเมื่อประสูติจากพระครรภ์ ส่วนความบังเกิดด้วยธรรมกายนั้น คืออภิสัมโพธิสมัยเมื่อตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ และมีอีกตอนหนึ่งว่า ครั้งนั้นหมื่นโลกธาตุก็หวั่นไหวสะท้านสะเทือน ทั้งแสงสว่างยิ่งไม่มีประมาณก็ได้ปรากฏเกิดมีในโลก ล่วงเทวานุภาพของเทพยดาทั้งหลาย ก็แลอัศจรรย์ทั้งหลายซึ่งสำเร็จโดยธรรมดานิยมเห็นปานใด ได้ปรากฏเกิดมีแล้วในโลก เมื่อครั้งพระองค์ประสูติเป็นการเกิดด้วยรูปกายอันบริบูรณ์นั้นฉันใด แม้ถึงเมื่ออภิสัมโพธิสมัยตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นการเกิดด้วยธรรมกายนั้นเล่า สัพพะอัศจรรย์ทั้งปวงเห็นปานนั้นก็ได้ปรากฏเกิดมีแล้วฉันนั้น จากพระนิพนธ์ในหนังสือปฐมสมโพธิของสมเด็จพระสังฆราชสาปุสสเทวะนี้แสดงว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จอุบัติขึ้นสองลักษณะ คือด้วยรูปกายอุบัติหนึ่งและด้วยธรรมกายอุบัติหนึ่ง คือเมื่อ ยังทรงเป็นพระมหาโพธิสัตว์และได้จุติคือเคลื่อนจากชั้นดุสิตเทวโลก ด้วยพระวรกายอันเป็นทิพย์อย่างลงสู่พระครรภ์ คือมาตั้งปฏิสนธิวิญญาณในพระครรภ์พระนางสิริมหามายา พระมเหสีของพระเจ้าสุทโธทนะ พระราชาผู้ครองนครกบิลพัส แคว้นสักกะ คือที่ประเทศเนปาลในปัจจุบันนี้ เมื่อวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะ คือในวันพฤหัสบดีขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดปีระกา เมื่อ สองพันหกร้อยยี่สิบเก้า ปีที่ผ่านมานี้ แล้วนั้นนับเป็นการอุบัติด้วยรูปกายอุบัติครั้งแรก เรียกว่าโอกันติสมัยเมื่อยังลงสู่พระครรภ์ของพระมารดา ครั้นทรงเจริญวัยอยู่ในพระครรภ์เป็นระยะเวลาสิบเดือน จึงประสูติจากพระครรภ์ด้วยพระวรกายมนุษย์เป็นพระราชกุมารในเวลาสายใกล้เที่ยง ของวันเพ็ญเดือนวิสาขะ คือในวันศุกร์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปีจอ ก่อนพุทธศกแปดสิบปี คือเมื่อ สองพันหกร้อยยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมานี้ ทรงพระนามว่าสิทธัตถกุมาร หรือเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองและนี้นับเป็นการอุบัติด้วยรูปกายอุบัติครั้งที่สอง ของพระมหาโพธิสัตว์เจ้าในประชาติสุดท้าย ก่อนที่จะได้บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงเจริญวัยขึ้นเป็นลำดับ เมื่อพระชนมายุได้สิบหกพรรษาเจ้าชายสิทธัตถะก็ได้ทรงอภิเษกสมรส กับพระนางพิมพายโสธรา ครั้นทรงได้พระโอรสคือพระราหุลแล้ว ด้วยพระบารมีแก่กล้าเตือนจึงได้เสด็จออกมหาภิเนษกรม คือการออกบวชเพื่อแสวงคุณอันยิ่งใหญ่ เมื่อพระชนมายุได้ยี่สิบเก้าพรรษา ต่อจากนั้นก็ได้ทรงบำเพ็ญสมณธรรมเป็นเวลาถึงหกปี ถึงพระชนมายุได้สามสิบห้าพรรษา จึงได้บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ คือพระญาณเครื่องตรัสรู้พระอริยสัจสี่โดยชอบอันยอดเยี่ยม และ ได้ทรงบรรลุมรรคผลนิพพานเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ในยามรุ่งอรุณแห่งคืนวันเพ็ญเดือนวิสาขะ คือในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปีรากาก่อนพุทธศกสี่สิบห้าปี นี้เองเป็นความอุบัติบังเกิดขึ้นด้วยธรรมกายอุบัติ สมดังพระพุทธดำรัส ตรัสแก่สามเณรวาเสฏฐะและภารทวาชะว่า ตถาคตัสสะเหตังวาเสธาอธิวจนัง ธรรมกายโยอิติปิพรหมกายโยอิติปิธรรมภูโตอิติปิพรหมภูโตอิติปิดังนี้แปลความว่า ดูก่อนวาเสฏฐะและภารัตวาชะ ก็เพราะคำว่าธรรมกายก็ดีว่าพรหมกายก็ดีว่าธรรมพูดก็ดีเป็นชื่อของตถาคต ตามพระพุทธดำรัสนี้แสดงว่าพระตถาคตเจ้า หรือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่แท้จริงนั้นก็คือธรรมกายนั่นเอง หาใช่พระวรกายมนุษย์คือ กายเนื้อของเจ้าชายสิทธัตถะไม่ ดังที่พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายความหมายของธรรมกาย มีปรากฏอยู่ในสุมังคละวิลาสินีอรรถกถาทีฆนิกายปาติกวรรค อรรถกถาอัคคัญญสูตรแปลความว่า ในบาลีประเทศนั้นคำว่าธรรมกายโยอิติปิความว่าเพราะเหตุไรพระตถาคตจึงได้รับขนานนามว่าธรรมกาย เพราะพระตถาคตทรงคิดพระพุทธพจน์คือพระไตรปิฎกด้วยพระหทัยแล้วทรงนำออกแสดงด้วยพระวาจาด้วยเหตุนั้น พระวรกายของพระผู้มีพระภาคจึงจัดเป็นธรรมแท้เพราะสำเร็จด้วยธรรม พระธรรมเป็นกายของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นดังพรรณนามาฉนี้ ฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงชื่อว่าธรรมกาย ชื่อว่าพรหมกายเพราะมีธรรมเป็นกายนั่นเองแท้จริงพระธรรมท่านเรียกว่าพรหม เพราะเป็นของประเสริฐบทว่าธรรมภูโตได้แก่สภาวธรรม ชื่อว่าพรหมภูติ เพราะเป็นผู้เกิดจากพระธรรมนั่นเอง ตามพระพุทธดำรัสที่ตรัสกับสามเณรวาเสถะและภารทวาชะ ในอัคคัญญสูตรนี้และมีอรรถาธิบายของพระอรรถกถาจารย์นี้ จึงพอจะสรุปได้ว่า ธรรมกายนี้เองเป็นพระวรกายของพระพุทธเจ้า อันสำเร็จด้วยพระธรรม เป็นผู้ทรงคุณธรรมคือมรรคสี่ผลสี่และนิพพานหนึ่งจึงชื่อว่าธรรมพูด หรือธรรมภูติ เป็นกายประเสริฐเพราะเป็นธรรมแท้คือไม่ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่ง จึงชื่อว่า พรหมกาย และเพราะเกิดจากพระธรรมจึงชื่อว่าพรหมภูพรหมภูติ และธรรมกายนี้เองที่เป็นสภาวะธรรมอันอุบัติขึ้น คือปรากฏขึ้นณภายในพระหทัยของพระมหาโพธิสัตว์ชื่อว่าธรรมกายอุบัติ เมื่ออภิสัมโพธิสมัยตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในคืนวันเพ็ญเดือนวิสาขะเมื่อ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ปีที่ผ่านมานี้ เมื่อได้ประทับเสวยวิมุตติสุขอยู่บริเวณรอบๆใกล้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นที่เคยได้ประทับบำเพ็ญสมณธรรมจนได้บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นระยะเวลาประมาณเจ็ดอาทิตย์แล้ว จึงได้เสด็จไปโปรดพระปัญจวัคคีย์ณอิสิปตนมฤคทายวันแขวงกรุงพาราณสี จนได้บรรลุธรรมและได้รับเอหิภิกขุอุปสัมปทาทุกพระองค์ นับเป็นการมีพระรัตนตรัยคือแก้วสามประการ คือพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะและพระสังฆรัตนะครบบริบูรณ์ทั้งสามประการ เมื่อพระปัญจวัคคีย์เหล่านั้นได้ฟังพระธรรมเทศนาอนัตตลักขณสูตร จากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้บรรลุพระอรหัตผลเป็นพระอรหันต์ทั้งห้าพระองค์ การประกาศพระพุทธศาสนาคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า อันนับเป็นการนำพระสัทธรรมได้แก่พระอริยสัจสี่ คือความจริงอย่างประเสริฐในเรื่องของทุกข์หนึ่ง เหตุแห่งทุกข์หนึ่ง สภาวะที่ทุกข์ดับเพราะเหตุดับ คือมรรคผลนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ และที่เป็นบรมสุขอย่างถาวรหนึ่ง และข้อปฏิบัติเป็นทางให้ถึงความดับทุกข์และถึงบรมสุขอย่างถาวรอีกหนึ่ง นี้เป็นประทีปส่องทางชีวิตให้ถึงความเจริญและสันติสุขแก่ชีวิตของผู้ได้ศึกษาสัมมาปฏิบัติตามสมควรแก่ภูมิธรรมที่ปฏิบัติได้ได้เกิดขึ้นแล้วในโลก ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนถึงตราบเท่าทุกวันนี้ ผู้สนใจศึกษาสัมมาปฏิบัติพระสัทธรรม คำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ ด้วยอิทธิบาทธรรมคือฉันทะ มีใจรักในการศึกษาสัมมาปฏิบัติหนึ่ง วิริยะ ด้วยความเพียรไม่ย่อท้อไม่ทอดทิ้งธุระเสียกลางคันหนึ่ง จิตตะ ด้วยใจจดจ่ออยู่กับธรรมอยู่เสมอหนึ่ง และวิมังสาด้วยความพิจารณาเหตุสังเกตผลด้วยปัญญาอันเห็นชอบหนึ่งย่อมถึงความเจริญและสันติสุขในชีวิตแน่นอน ที่สังคมโลกต้องเดือดร้อนวุ่นวายโกลาหลอยู่ในทุกวันนี้ก็เพราะชนบางคนบางพวกไม่สนใจที่จะเรียนรู้และปฏิบัติตามพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ จึงพากันหลงผิดไม่รู้บาปบุญคุณโทษ ไม่รู้ทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตตามที่เป็นจริงด้วยปัญญาอันเห็นชอบในทุกข์ในเหตุแห่งทุกข์ในหนทางปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์และถึงบรมสุขอย่างถาวร จึงไม่ได้ประสบกับสภาวะที่ทุกข์ดับเพราะเหตุดับ คือมรรคผลนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์และที่เป็นบรมสุขว่ามีได้เป็นได้จริงอย่างไร จึงยังคงต้องวนเวียนอยู่ในกองทุกข์อย่างนี้อยู่ร่ำไป และอาจจะต้องประสบกับความทุกข์ยิ่งกว่านี้อีกต่อต่อไปนับภพนับชาติไม่ถ้วน อันหนึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเมื่อได้ตรัสรู้พระอริยสัจสี่ และบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็ได้เสด็จออกเผยแผ่พระสัทธรรมนี้ต่อมาอีกเป็นระยะเวลาถึงสี่สิบห้าปี จึงได้เสด็จดับขันปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ อันเป็นอมตะธรรม ที่ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดและถึงความแก่เจ็บและตายอีกต่อไป เป็นปรมัตถัง คือเป็นประโยชน์สูงสุดกล่าวคือถึงความพ้นทุกข์และเป็นบรมสุขคือปรมังสุขขังอย่างถาวรตลอดไป ความอุบัติขึ้นของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งด้วยรูปกายอุบัติคือโอกันติสมัย เมื่อทรงยังลงสู่พระครรภ์มารดา และนิคมนสมัยเมื่อประสูติจากพระครรภ์มารดาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ และทั้งด้วยธรรมกายอุบัติคืออภิสัมโพธิสมัยเมื่อตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเสด็จดับขันธปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ ในวันเพ็ญเดือนวิสาขะคือในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ตรงกันทั้งสามการนี้ วันวิสาขบูชานี้จึงเป็นวันสำคัญของชาวโลก และยังเป็นวันสันติสุขแห่งโลก ของชาวโลกผู้มีปัญญา ผู้ได้ศึกษาสัมมาปฏิบัติ ผู้เป็นสัมมาทิฏฐิ คือผู้มีความเห็นชอบในอริยสัจสี่ดังกล่าวแล้วด้วย โดยแท้ พระพุทธเจ้ามีคุณต่อสัตว์โลก ด้วยพระปัญญาคุณพระมหากรุณาคุณและพระวิสุทธิคุณดังได้กล่าวมานี้ พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอากาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลคือเมื่อผู้ใดได้ศึกษาและปฏิบัติเมื่อใดก็เป็นอันได้ผลดีทันทีเมื่อนั้น สันทิฏฐิโกเป็นธรรมอันผู้ปฏิบัติเองจะพึงรู้เห็นได้ด้วยตนเอง เอหิปัสสิโกเป็นธรรมที่เรียกให้ผู้อื่นมาดูได้ คือเป็นธรรมที่พิสูจน์เห็นจริงได้ โอปนยิโกเป็นธรรมที่ควรน้อมเข้ามาในตน คือควรศึกษาสัมมาปฏิบัติให้มีคุณธรรมในตนเอง ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิเป็นธรรมที่บัณฑิตคือผู้มีปัญญา จะพึงรู้แจ้งเห็นจริงได้ พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ศึกษาสัมมาปฏิบัติ จนรู้ธรรมและบรรลุ ธรรมตามสมควรแก่ธรรม แล้วแนะนำผู้อื่นให้รู้แจ้งเห็นจริงตามพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้า ได้สืบต่อบวรพระพุทธศาสนามาถึงเราณบัดนี้ พระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์จึงชื่อว่าพระรัตนตรัย คือรัตนสาม กล่าวคือแก้วสามประการ ด้วยประการฉะนี้ เพราะเหตุนั้นสาธุชนพุทธบริษัท จึงกระทำการบูชา ทั้งอามิสบูชาได้แก่การบูชาด้วยสิ่งของ และปฏิบัติบูชาพระรัตนตรัย มีการจัดกิจกรรมที่เป็นบุญเป็นกุศลเฉลิมฉลอง เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและสังคม ในวันวิสาขะนี้เป็นประจำทุกปีเรื่อยมา สำหรับในปีนี้ได้มีโครงการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา ในส่วนกลางกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นโครงการร่วมกันระหว่างส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชน ได้กำหนดจะจัดงานร่วมกันที่ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ระหว่างวันจันทร์ที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ โดยมีกิจกรรมต่างๆ เช่นพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากพระบรมมหาราชวัง มาประดิษฐานณท้องสนามหลวง พิธีรับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานในพิธีเปิดงาน การจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา การแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติทำนองคำหลวง ทำนองหลวง พิธีถวายพระราชกุศล เจริญจิตตภาวนา การสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย พิธีทำบุญตักบาตร พิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ พิธีเวียนเทียนรอบพระบรมสารีริกธาตุ พิธีทอดผ้าป่าสามัคคี พิธีกวนข้าวทิพย์ การรณรงค์สมทบกองทุนส่งเสริมพระพุทธศาสนา และกิจกรรมอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนารวมกว่า หกสิบ กิจกรรม โดยมีกิจกรรม มีวัตถุประสงค์หนึ่งเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สาม เพื่อนำหลักธรรมแห่งพระพุทธศาสนาที่ถูกต้องมาเผยแผ่มาเผยแผ่ และเป็นแนวทางให้พุทธศาสนิกชนยึดถือและปฏิบัติตาม สี่ เพื่อประกาศประเทศไทยให้เป็นประเทศผู้นำพระพุทธศาสนาโลก ในส่วนภูมิภาคก็มีการจัดการ จัดงานณสถานที่ราชการ และวัดต่างๆในจังหวัดทุกจังหวัด สำหรับสาธุชนพุทธบริษัทคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนผู้ปรารถนาความเจริญและสันติสุขในชีวิตของตน และครอบครัว ในเทศกาลวันวิสาขบูชาอันเป็นมหามงคลเช่นนี้ ก็พึงระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย คุณพระพุทธคุณพระธรรม และคุณพระสงฆ์และชักชวนกันไปบำเพ็ญกุศลคุณความดี มีการบริจาคทาน เช่นการทำบุญตักบาตรหรือถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณร ผู้ตั้งใจศึกษาพระปริยัติธรรมและปฏิบัติพระสัทธรรม และก็ควรหาโอกาสไปรับและรักษาศีลอย่างน้อยศีลห้าให้บริสุทธิ์ ฟังธรรมและปฏิบัติภาวนาธรรม เพื่อชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ตามหลักธรรมปฏิบัติของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำวัดสวดมนต์และร่วมพิธีเวียนเทียนรอบอุโบสถหรือพระสถูปเจดีย์ ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ท่านก็จะได้รับแต่ความสงบความสันติสุขและร่มเย็นและความเป็นสิริมงคล คือเป็นทางแห่งความเจริญแก่ชีวิตของตนและครอบครัวยิ่งยิ่งขึ้นไป นอกจากนั้น สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ โดยอนุมัติของมหาเถรสมาคม ก็ยังจะได้ จัดกิจกรรมต่างๆในทำนองเดียวกันให้ยิ่งใหญ่ เพื่อ สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย จะได้ไปร่วมกิจกรรมดังกล่าว เพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาในวันวิสาขบูชานี้ด้วย ก่อนจะจบรายการนี้ ขอทุกท่านตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรคุณพระศรีรัตนตรัยได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้พระราชโอรสให้พระโอรสองค์น้อย ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และหม่อมศรีรัตน์มหิดลณอยุธยา จงทรงพระเกษมสำราญ มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย ตลอดกาลนานเทอญขอถวายพระพร และขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านเจริญพร